แสง ยู วี คืออะไร ทำไมถึงส่งผลต่อดวงตา ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับแสง ยู วี ก่อน แสง ยู วี คือแสงที่มีความยาวคลื่นสั้นกว่าที่ตาของมนุษย์เราจะสามารถมองเห็นได้ โดยแสง ยู วี จะอยู่ในช่วงความยาวคลื่นประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย นาโนเมตรค่ะ แต่ทำไมแสง ยู วี ถึงส่งผลต่อดวงตาของเราได้นะ เพราะดวงตาของเรามีโครงสร้างตาที่อ่อนไหว และไม่สามารถป้องกันแสง ยู วี ได้เต็มที่ค่ะ จึงทำให้แสง ยู วี ทำอันตรายต่อส่วนต่างๆของดวงตา เช่น อาจทำให้เยื่อบุตาอักเสบ จอประสาทตาเสื่อม ต้อเนื้อหรือต้อกระจก ซึ่งวิธีที่สามารถป้องกันอันตรายจากแสง ยู วี ที่จะส่งผลต่อดวงตาได้ สามารถป้องกันได้โดยสวมแว่นกันแดดที่ป้องกันแสง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใช้เลนส์ปรับเปลี่ยนสีอัตโนมัติที่มีสารปกป้องแสง ยู วี ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ และควรหลีกเลี่ยงการมองตรงไปยังแสงแดดที่แรงจัดๆ ระมัดระวังเมื่อต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงสะท้อนสูง หากท่านใดอยากปรึกษาหรือสอบถามปัญหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปกป้องแสงแดดหรือแสง ยู วี ต่อดวงตาเรา มาปรึกษาได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาบางเลนนะคะ